แม่แอนนาเข้าไปแล้วจริงๆค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่แอนนานะแกก็คงเหนื่อยแต่ว่านาราไม่อยากพูดอะไรเยอะ นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนาราก็รู้สึกว่านาราก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวนาก็จะไปเยี่ยมแล้วก็ซื้อข้าวให้พี่แอนนากินเพราะเราเคยอยู่เข้าไปในนั้นก่อนเดี๋ยวจะเขียนจดมงจดหมายไปหาพี่แอนนาโดเรเมลทำให้เขาได้ วันหนึ่งเขาก็เคยเป็นแม่เราอะเนอะ ต่อให้เขา ทุกคนเนี่ยบนโลกใบนี้แม่เพื่อนเราหรือใครก็ตามเนี่ย เพื่อนเราพ่อแม่เราพี่น้องเราปู่ย่าตายายคนรอบข้างเพื่อนสนิทเพื่อนไม่สนิทเราก็ควรรักษาเขาไว้ อย่าไปเหมารวมเลยแม่ บางครั้งคนเราก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันนะคดีใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ step ในการที่ที่ติดคุกเนี่ยฟังนะจับไปก่อน การอยู่ในคุกเนี่ยคุณถูกจับมาแล้วไม่ว่าคุณจะมีถูกข้อหาอะไรเนี่ยคุณถูกจับมาแล้ว คุณอยู่ในคุกแล้วอยู่ในเรือนจำ คุณอยู่ในเรือนจำครบแปดสิบสี่วันถ้าศาลเนี่ยตำรวจยังไม่ส่งฟ้องศาลเนี่ยคุณต้องกลับบ้าน อย่างนี้นะคุณยังไม่มีความผิดนะเข้ามาในคุกมันเรือนจำไม่ใช่ว่าคุณมีความผิดทุกคนนะคะ คุณติดเข้าไปในคุกเนี่ยเขาเรียกว่าฝากขัง แปดสิบสี่วันถ้าสมมติว่าคุณยังไม่โดนสั่งฟ้อง เรือนจำต้องปล่อยตัวเราค่ะเกินหนึ่งนาทีก็ไม่ได้ เรือนจำต้องปล่อยตัวเราวันนั้นเลยตำรวจจะมารับหรือบางทีตำรวจทำสำนวนไม่เสร็จสำนวนไม่พอหลักฐานไม่พอตำรวจต้องคืนเขาต้องคืนตัวเราค่ะ แล้วสำนวนเสร็จค่อยกลับมาให้เราอีกรอบหนึ่งกรณีที่สองเสร็จแล้วเนี่ยศาลไม่ให้ประกันตัวพอศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้คุณอยู่มาสามเดือนแล้วสามเดือนปึ้ง คำร้องส่งทันคุณต้องออกไปรับคำฟ้องว่ามีอะไรบ้างเราขอประกันตัวศาลจะไม่ให้เราประกันตัวเลยเพราะเขาจะมีคดีอุกฉกรรจ์คดีร้ายแรงคดีความมั่นคงสูงเขาแต่อะไรเงี้ยเขาก็จะมีเยอะเราจะประกันตัวไม่ได้แต่เราจะเป็นคนที่อยู่ในนั้น แต่ยังไม่มีความผิดนะเขาเรียกผู้ต้องขังใหม่พอเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากที่เรารับคำฟ้องเสร็จเนี่ย สามเดือนนะอยู่ปฏิบัติรับคำฟ้องนะ ทุกคน คุณจะต้องนัดพร้อม ประมาณเจ็ดเดือนอยู่ในคุกแบบนั้นนะเจ็ดเดือน ถึงจะได้นัดพร้อมปานครบปีหนึ่งคุณจะได้นัดพร้อมก็อยู่ใช้ชีวิตในคุกไปเลยในเรือนจำไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยพอนัดพร้อมเสร็จเนี่ย จะเริ่มแล้วว่าถ้าคุณปฏินัดพร้อมเสร็จเนี่ยอ่ะสมมติว่าถ้าสมมติคุณรับสารภาพเขาก็จะออกมาสืบสอบมาอีกสองเดือนตัดสินเลยแต่ถ้าคุณยังสู้อีกเขาก็จะนัดไปมันอีกเจ็ดเดือนเพื่อมาสืบพยานว่าการที่จะพิจารณาคดีว่าเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วก็ศาลก็จะพอสืบพยานเสร็จก็ประมาณอีกสองเดือนไม่เกินสี่สิบห้าวันศาลก็จะมาออกออกมาฟังพิพากษาว่าเรารอลงอาญาหรือว่าเราจะติดคุกกี่ปีหรือว่าเราจะยกฟ้องยกฟ้องเนี่ยคือเราไม่มีฐานความผิด หลายคนถามว่าเข้าไปอยู่ในคุกมันเราอยู่ในเรือนจำมาสู้เราอยู่มาสองปีศาลเพิ่งตัดสินมาว่าไม่ไม่มีความผิดคือยกฟ้อง อุทธรณ์อุทธรณ์ไม่มีแล้วเรียบร้อยแล้วทาง กฎหมายเนี่ยจะต้องคืนให้เราวันละห้าร้อยบาท แล้วเธอคิดสิว่าอยู่ในนั้นมากี่ปีอะสองปีขาดอะไรบ้างแต่เขาต้องคืนให้เราวันห้าร้อยบาทมันคุ้มไหมล่ะในชีวิตอะถึงบอกให้ทำอะไรมีสติแต่ถ้าตัดสินมาติดคุกก็คือทำไปเขาก็นับวันจำเราไปแต่ว่าถ้าสมมติตัดเราลงอาญาก็คือเราก็ห้ามทำอะไรกระทำความผิดอีก